โอเคนะครับวันที่ 26 เมษายน
ตอนที่เจอกับ คุณมีนบอกว่า
2565 นะครับตรอเมื่อวานเขาบอกว่ากล้องเสียเขาไปซื้อกล้องมาใหม่นะครับผมก็เอาไปเอากล้องยี่ห้อเดียวกันนะฮะยี่ห้อ
เรามีเงินในบัญชีหลายล้านกว่าแล้ว มีคนเอาไป
Logitech ตัวหนึ่งนะครับกับยี่ห้อ Ogre ตัวหนึ่งนะครับมาลองทำให้ดูนะครับเวลาเราเสียบเข้าไปแล้ว1เราต้องทำการตรวจสอบก่อนว่า สายกับกล้องเนี่ย มัน match กับเครื่องไหมนะครับโดยไปที่ This Computer นะครับหรือ My Computer นะครับคลิกขวาไปที่ Manage นะครับเสร็จแล้วคลิกไปที่ Device Manager ตรงนี้นะครับตรง Device Manager เนี่ยเราจะเห็นคำว่า Camera หรือ Image Device มี 2 ตัวฮะ Camera หรือ Image Device นะครับเราคลิกที่ Image Device ก่อนแล้วกันนะครับ เครื่องอื่นอาจจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับอันนี้มี ManyCam เป็น Virtual Webcam นะครับเอาไว้ใส่ภาพเข้าไปในระบบนะครับส่วนตัวนี้ Camera เนี่ยสังเกตของผมมี 3 ตัวเลย เครื่องตัวนี้ของผมเป็นโน้ตบุ๊กนะครับก็จะเป็น Integrate ครับCamera นะครับตัว Ogre ตัวนี้ส่วน USB Video Device เนี่ยตัวนี้เป็น ยี่ห้อของ Logitech นะครับ โอเคนะครับพอเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยสบายใจได้ผมจะลองดึงออกตัวหนึ่งนะครับดึงของ ตัว Ogre ออกสังเกตมันจะหายไปนะครับมันต้องกระพริบกระพริบหรือมีเสียงดังดึงดังดึงดังนะครับเอาเสียบเข้าไป นะครับอันนี้กรณีแรกเป็นการเช็คว่าสายเนี่ยโอเคไหมดีไหมใช้งานได้หรือเปล่านะครับเบื้องต้นคือ 95% ละใช้งานได้นะครับโอเคอีกทีนะครับ คลิกขวา นะครับไปที่ Manage ไปที่ Device Manager นะครับเราจะเห็น 2 ตัวชื่อ Camera หรือ
มีเงิน
อาจจะเป็น Image Device นะครับแล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับ Windows โอเคจากนั้นหาโหลดโปรแกรมชื่อ AVCap นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นภาพของไปที่ device นะฮะเป็น USB Video Device อันนี้เป็นของ Logitech เดี๋ยวผมจะลองขยับกล้องให้ดูนะครับ ตัวนี้ ด้านซ้ายมือจะเป็นยี่ห้อ Ogre นะครับ โอเคนะครับก็คุณภาพกล้อง ก็ดีนะครับมันย้อนแสงแล้วมันก็ auto focus กับ auto balance ได้นะครับอันนี้ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ผมจะลองปรับมาที่ยี่ห้อ Ogre นะครับ นี่อันนี้จะ soft ขึ้นมาหน่อยนะครับก็สังเกตดูนะครับก็จะเห็นตัวกล้องนะครับเป็น Logitech นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วก็ใช้งานได้ปิดโปรแกรมไปนะครับเปิดโปรแกรม inspection ขึ้นมานะครับใช้คำสั่ง config นะครับ config นะครับ config นะ config นะครับเข้าสู่ระบบ นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เลือกเลยนะครับว่าเราต้องการเป็นตัวไหนนะครับ ตรงนี้เลือกเป็นสมมติว่าเป็น MPEG นะครับ หรือเป็น Integrate นะครับ อันนี้เป็นกล้องที่อยู่ในตัวเครื่องนะ ManyCam นะครับ Ogre นะครับ USB Video Device นี่เป็นยี่ห้อ Logitech นะครับ เราก็เลือกไปนะ เราจะใช้ตัวไหนสมมติว่ายี่ห้อใช้ Ogre ก็กดบันทึก เสร็จแค่นี้เองนะครับ ก็สามารถทำได้แล้วแค่นี้แหละครับ ถ้ามันไม่ได้ก็เช็คสายคุณภาพสายอาจจะไม่ดีนะครับ power supply ของตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เองมันไม่ดีนะครับทำให้ระยะสายสั้นลงนะครับ ก็องค์ประกอบมันเยอะฮะต้องมานั่งไล่ทีละตัว สงสัยก็ไลน์มาถามหรือโทรมาถามเอาแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ